อ้าวแล้วยังไม่มีใครชิมให้หนู
สวัสดีค่ะ นี่คือหน้าตาแกงส้มของเราในวันนี้นะคะ โภชนาการ เกี่ยวกับผู้สูงอายุวันนี้โดยวิทยากรโดยอาจารย์อ้อยนะคะ
ที่น้ำพริก
ครูอ้อยของเรา
อ่ะชิม
จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์แห่งที่ 2
ใส่เลย
เอาหนูใส่เลยหนู
นี่นะคะ ทุกอย่าง
ขาดอะไร
ลงมารวมกันแล้ว
เติมชูรสไหมเติมรสดีไหมหนูเอามานะ
ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะนี่คือ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ อยากได้เปรี้ยวนิดนึง
อาหารที่ดีนะคะ
ตอนแรก ใส่มะนาว
อุ้ยใส่หมด
เนี่ย
ต่อผู้สูงอายุ
เอาที่เหลือเนี่ยพอ
คือ
ฮะ
มันหวานดี
แกงส้ม
เฮ้ยดูสิ
ไม่ต้องใส่มะนาว
ขั้นตอนนี้
ทำไมมันชิ้นยาวแท้
นี่
ใส่
ยายแกทำ
อุ้ยเมืองจีนเขาเอาเป็นต้นต้นทำ
เอาใส่แค่นี้พอค่ะใส่แค่เนี้ยพอ
ขาดเปรี้ยวเนาะ
ใส่อีกแค่นิดเดียว
ใส่อะไร
เนี่ย
เดี๋ยวหนูเอา
อันเนี้ยอีกนิดเดียวพอแค่นั้นพอแล้วค่ะไม่ต้องใส่เยอะ
ครึ่งหนึ่งเหรอ
อร่อย หิวข้าวแล้ว
แกงส้มมันต้องเปรี้ยว
เออมันต้องเปรี้ยว
อร่อยเลย อร่อยแล้ว ไม่ใส่มะขามเปียก
คือถ้ามะนาวมันจะทำให้สีใสขึ้น มะนาวโรยหน้า
วันนี้ก็มีใส่
จำเป็นจะต้องใส่
เนื้อ
รสดีไหม
ปลาทู2 ตัวแล้วก็ปลาช่อน
ไม่ใส่ไม่ใส่แค่นี้พอดี
นะคะแกะเนื้อแล้ว 1ตัว
ไม่ใส่เลยพอดีแล้ว
คือถ้ารสชาติมันไม่ได้
หนึ่ง
ได้
กลมกล่อม สุดท้ายก็ รสดีแต่อย่าเยอะ
ปลาช่อนตัวหนึ่งปลาทูตัวละ50 บาท2 ตัว
วันนี้ปลาทูก็แพง
เครื่องมัน เอาปลาทูบิ๊กเลย2 ตัว
ถ้าตัวเล็ก
ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยแล้วก็ปั่นนี่เลยตำเลยค่ะตำนะคะไม่ได้ปั่น
มันจะไม่ข้น
โอ้หอมมากค่ะ
ตำเครื่องพวกนี้หมดเลยนะอยู่ในนี้หมดเลย
กลิ่นหอมมากชิมแล้วอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยแล้วก็
อร่อยแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องชิมแล้วพอเลยค่ะ
เป็นโภชนาการที่ดีมากนะคะสำหรับ ผู้สูงอายุ อันนี้คือแกงส้ม วันนี้
ใช้ได้เลย
หัวข้อที่2ของเราเมนูโภชนาการเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะโครงการส่งเสริม
ไม่ต้อง ถ้าเขา จะให้เปรี้ยวก็เติม
ทักษะทางกายและใจผู้สูงอายุชุมชนตาดอก
เอาเอง ค่ะอร่อยแล้วแค่นั้นพอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ขาดแต่เปรี้ยวนิดเดียว
ยังขาดอีกไหมเปรี้ยว
ขอบคุณที่ชมคลิปไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้โหหอมมากค่ะท่านผู้ชม
เอาถ้วยนี้เทใส่ลงไปได้ไหม
หอมมากเลย
ไม่เอาไม่เอาค่ะมันมีเม็ด
โอ้ยสุดยอดเลยแซ่บค่ะ
อ๋อมันมีเม็ดฉันว่าฉันจะชิมมันนี้ดูนิดหนึ่ง
พอแล้วแค่นี้นะ จริงๆมันขาดเปรี้ยวเลยแหละ
ไม่เอาแล้ว
ว่าเอาแค่นี้ก่อน
ขาดอีกใช่ไหมมีนะมีมะนาวมี
เหรอ
เออนี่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 
เราไม่มีมีด
ไม่พี่มันจะเปรี้ยวอีกนะพอมันเย็นแล้วมันจะเปรี้ยว
มะนาวเอาให้อ่ะ
ใช่มันเย็นมันเปรี้ยวพอแล้วค่ะ
นะ